แล้วมันคุณยายขาโล ไม่ใช่คุณยายขาเลาะ เงินสิซื้อบอนยังบ่มียังต้องยืมหมู่ สวัสดีค่ะ ช่องคุณยายขาโล คุณยายไม่ได้ร้องเพลงนี้มานาน เพราะหลานสาวเดี๋ยวนี้ไม่มาถ่ายคลิป กับคุณยายเลย คุณยายเลยไม่ได้ร้องเพลงประจำช่องของคุณยายเลย วันนี้คุณยายมาอัปเดต บอนสี แม่จอมของคุณยายอันนี้ องค์หญิงทอฝันต้นจอมแล้วก็ พระนคร แล้วก็ชายชนอสงไขยต้นจอมของคุณยาย ที่คุณยายพาหัวน้องไป นี่นะคะ น่ะที่ใบเหลือใบสองใบเนี่ยน้องน้องน่าจะลงหัวละ ใบน้องก็เลยทิ้งใบ น้องก็เลยไม่ค่อยสวยคุณยายเลยไม่ได้อัปเดตให้ดูเลย นี่สองฝั่งโขง หิริพูนชัย ลูกไม้ใบเปลือ นี่นะคะแล้วก็นี่ ศิราเอ้ยณเมืองนนท์แผงของคุณยาย นี่หนึ่งตะวันพันดาวที่คุณยายลงแบ่งปันแต่ยังไม่มีคนเอฟของคุณยายเลย แต่ถ้าไม่มีคนเอฟก็ดีนะเพราะว่าน้องโตมากคุณยายแพ็คยาก แล้วก็นี่บอนสีที่คุณยายรอแบ่งปันรอท่านผู้ชมช่วยเอฟของคุณยาย แล้วนู่นกระบอนในสระเห็นไหมคุณยายบอกแล้ว ว่าคุณยายลงไปทำความสะอาดพอฝนตกมาน้องก็จะสภาพเดิม ฟากนั้นคือเป็นแม่จอม แล้วก็นี่บอนสีที่คุณยายเอฟน้องมา ก็นี่บอนสีในตู้ของคุณยายที่คุณยายผ่าหัว แล้วก็ต้นแม่จอม ที่คุณยาย อบน้องไว้ แต่คุณยายมาให้ดู นี่ต้นที่คุณยายผ่าหัวน้อง น่ะดู มณีล้อมเพชร มณีล้อมเพชรแผงของคุณยายไก่แก้วสวรรค์ แล้วก็หลวงตาเมือง มันจะเหี่ยวเลย นี่นะเดี๋ยวคุณยายเอาให้ดู มณีล้อมเพชรแผงของคุณยาย นู่นอีกต้นหนึ่ง แล้วก็นางมณีวาสนา นี่ณเมืองนนท์น้องป้ายมาแล้ว นี่ลงตะเมืองน้องจะป้ายมาแล้ว ต้นนี้มีสอง ทางนี้มีสองต้น นี่นะคะ บอนสีในกระโจมตู้อบของคุณยาย แล้วเดี๋ยวคุณยายพามาอัปเดต <sighs> ทองอุไรของคุณยายยามเย็น ฝนตกอากาศมันช่างวังเวงยังไงไม่รู้นี่ ดูต้นเงาะของคุณยายนะแตกยอดใหม่มาแล้ว ดูนะคุณยายทำ หลังคาให้น้องวันสี <laughs> เพราะแดดตรงนี้ร้อนมาก น้องวันสีของคุณยายเหี่ยวเฉาไปหลายต้นเลย คุณยายเลยต้อง มุงหลังคาให้น้อง นี่ไม่แอบส่องบอนสีของคุณยายในตู้ คุณยายไม่ได้มาอัปเดตหลายวันเลย นี่นะคะ นี่โว โวเคโนของคุณยายเห็นไหม น้องเริ่มป้ายมาแล้วนะ น้องเริ่มป้ายเริ่มด่างมาแล้วนะใบใหม่ นี่ อันนี้ เมืองนครชุมที่คุณยาย พาหัวน้องไป ถ้ามีคนช่วยเอฟคุณยายไปคุณยายก็คงไม่ได้ น้องมาผ่าหัว เพราะว่า คุณยายเห็นเขาลงขายน้องราคายังสูงอยู่เลยเมืองนครชุม นี่นะคะ บอนสีของคุณยาย คุณยายมาอัปเดตให้ชม โอเคนะคะ ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องคุณยายขาโลด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้คุณยายด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ